สวัสดีครับผมยีนยุทธยา วันนี้ก็จะมาคุยเรื่อง เอวแคมนะครับ แล้วก็หลังวาล์ว ก็อันนี้ก็จะเป็นรถลูกค้านะครับ หรือมาเจอปัญหาก็เลยมาอัดคลิปบอกแล้วก็ทำให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็จะมาคุยเรื่องเอวแคมอย่างเดียวนะ เรื่องมุมเปิดปิดอะไรนะ ความเล็กความโตอันนี้ไม่ได้คุยนะ เดี๋ยวจะวางถ้าคุยวันนี้มันคุยไม่หมดหรอกครับ ก็เดี๋ยวจะมาคุยแค่เรื่องแคม เอวแคม หลังวาล์วแล้วก็การตั้งวาล์ววันนี้ ก็ที่รื้อมาเจอรถลูกค้าก็คือ หนึ่งเลย แป๊บครับ หลังวาล์วเนี่ย ขอใส่ อันนี้นะ อันนี้คือแคมลูกค้า เดี๋ยวจะวัดให้ดู 24 นะ 24 เอว 24 นะ วันนี้จะมาคุยเรื่องเอวอย่างเดียว เพราะมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับหลังวาล์ว แคมเป็นตัวกำหนดหลังวาล์วนะครับ ไม่ใช่หลังวาล์วเป็นตัวกำหนดแคม จะใช้หลังวาล์วสั้นหลังวาล์วยาว อยู่ที่ท้องแคมนะครับ ว่าขนาดของเราเท่าไหร่ อันนี้ 24 มิล นี่นะ 24 มิล แล้วก็จะมาบอกด้วยว่าคนที่ถามเอาแคมลูกนั้นมาใส่ลูกนี้ได้ไหม อย่าง 53 เนี่ยคนถามบ่อยมากเลย เอาแคม 53 มาใส่ลูกเดิมได้ไหม เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ครับว่ามันเป็นยังไง ก็ การเซตฝาสำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเอามาใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ใส่ได้นะครับ แต่คุณต้องเซตให้เป็นนะ ก็นี่เดี๋ยวมาดูว่ามันมีผลเสียอะไร อันนี้ บอกก่อนเลยว่าอันนี้คือฝาเดิม ลูกเดิม คือรถเดิมหมดเลยนะครับ วาล์วเดิมหลังวาล์วก็เดิมทุกอย่าง แล้วผมรื้อมาเจอก็คือเขาใส่แคมตัวนี้ยกอยู่ประมาณ 6 หน่อยๆ น่าจะเป็น ประมาณ 56 57 นะครับ 56 57 แล้วอันนี้น่าจะต้องอยู่ประมาณหลังวาล์วน่าจะอยู่ประมาณ 32 33 อ่ะตัวเนี้ย ถึงจะเหมาะ อันนี้สำหรับที่ผมคิดนะ เพราะว่าไม่ใช่แคมผมได้แต่ประมาณ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูเลยว่า เพราะว่าเขาใส่กับหลังวาล์วเดิมมา เดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่าใส่กับหลังวาล์วเดิมมาแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะตั้งวาล์วให้ดูนะครับ ว่าระยะมันเท่าไหร่ นี่เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ตั้งวาล์ว มีผลหมดนะครับ ขยับ เดี๋ยวผมจะตั้งชิดเลยนะ โอเค นี่นะครับ อันนี้ผมตั้งไปแล้วนะ ชิดนะ เห็นนี่ไหมนี่ นี่ครับ น็อต นี่ น็อตตัวนี้เห็นไหม ตัวล่างมันจะยาวลงมา เพราะว่าเขาใส่แคมที่เอวเล็ก นี่ครับ แล้วก็ดูน็อตนะ เกลียวไม่เหลือนะครับ ตัวนี้ใส่มาใส่ไม่ได้แล้ว หมุนไม่ได้ หมุนไปเกลียวหวานแน่นอนนะครับ เพราะรถลูกค้าที่ใส่มานะครับ เขาฝืนใส่มาจนเกลียวเนี่ยเสีย เพราะว่ามันกินเกลียวเนี่ยมันกินกันไปได้แค่2เกลียวเอง มันหมุนเข้าได้แค่2เกลียว จนทำให้มันเสียนะครับ แต่คราวนี้ลูกค้าเป็นคนที่ขับเบา มันเลยไม่มีปัญหานะครับ ขับเบามาก ถามลูกค้าแล้ว รถมันเลยไม่หลุดนะ เนี่ยเห็นไหมนี่ จนหัวเนี่ยจับตั้งวาล์วไม่ได้แล้วครับ หัวตั้งวาล์วตรงเนี้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะทำให้เห็นภาพนะครับ เวลาที่มันอยู่ในฝาเนี่ย เวลาที่เราตั้งวาล์วนะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ กระเดื่อง เวลาที่เราตั้งวาล์วเราจะเอา feeler สอด แล้วมันก็จะมีนี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราจะเอา feeler สอดตรงนี้ ที่น็อตตรงนี้มันยาว เพราะว่าแคมอย่างที่ผมบอก แคมเป็นตัวกำหนดหลังวาล์วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ก็ดูเลยครับ นี่คือเอวแคม เราจะมาพูดถึงเอวแคมนะครับ เวลาที่มันอยู่ในฝา มันจะเป็นแบบนี้ นี่ roller ลูกปืน มันจะมาแตะอยู่กับท้องแคมแบบนี้ ระยะที่เราตั้งวาล์วจะอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเราตั้ง mark ให้ตรง นี่มันจะอยู่แบบนี้ มันจะแตะอยู่แบบนี้ครับปึ๊บ สมมติเอวแคมที่มันใหญ่ขึ้นมา ตรงนี้มันก็จะกระดกขึ้นปุ๊บ กระดกขึ้นอีกทำให้น็อตถอยขึ้นไป แต่ถ้าสมมติว่ามันเล็ก สมมติว่าเอวแคมมันเล็ก ตรงนี้ก็จะกระเถิบลงมาปุ๊บ แบบนี้ มันจะทำให้องศา นี่ครับ นี่คือวาล์วนะ องศานี่เห็นไหมน็อต มันจะไม่ตรง เวลาที่มันจิกลงไปเนี่ยครับ องศามันจะไม่ตรง นี่เข้าใจนะ อันนี้คือแคมลูกใหญ่ เอามาใส่กับลูกเล็ก หนึ่งเลย หลังวาล์วที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ใช้ไม่ได้ครับ ถ้ามาใช้สองเลยรถจะขับไม่มัน และรถมันจะมีแต่ท้ายนะครับ ไม่มีกำลังเลย มีแต่รอบ ความเร็วมันจะไม่มีเลยครับ รถมันจะรอรอบมาก ก็เดี๋ยวมาดูแคมที่ร้าน เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะ อันนี้มีเตรียมมาให้3ตัว นี่ อันนี้ เอว 24 อันนี้ตัวที่ติดรถลูกค้ามา แล้วก็อันนี้เอว 26 เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูนะว่ามันแตกต่างกันยังไง อันนี้เอว 28 ตัวนี้เอว 28 นี่นะ ยังไม่ได้คลายนะ เดี๋ยวผมใส่ตัวเดิมให้ดู เอ้ย เดี๋ยว นี่ยังไม่ได้คลายนะ น็อตตั้งวาล์วอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ น็อตไม่ได้ไข ไม่ได้คลาย เดี๋ยวจะมาใส่ตัวเอว 26 ให้ดูนะครับ ว่าเป็นไง ใส่ไม่ได้เลยเห็นไหม เราต้องคลายตัวนี้ออกนะ เราถึงจะใส่ได้นะครับ เพราะเอวตัวนี้มันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นกว่าตัวลูกใหญ่ของเขานะครับ ตัวนี้เหมาะกับตัว 24 เอว 24 เนี่ย ตัวนี้ที่เขาใส่มาเหมาะกับการที่จะทำหลังวาล์วยาว ถึงจะใช้ได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะ ใช้ได้ครับ แต่ต้องใช้กับหลังวาล์วยาว โอเค ใส่ได้แล้ว เดี๋ยวตั้งวาล์วให้ดูว่ามันเหลือเท่าไหร่ เหลือเยอะกว่าเดิมไหม เหมือนกันนะครับ ตั้งระยะเท่ากัน ตั้งให้ชิด นี่ครับ อันนี้แคมที่ร้าน ใส่ไปแล้วนะ อันนี้แคม 26 มิล เอว 26 นะ อันนี้ก็ตั้งวาล์วลงไป เนี่ย ชิดแล้ว ดู เหลือเยอะไหม นี่ครับ โผล่ขึ้นมาเยอะเลย เพราะว่าท้องเนี่ยมันใหญ่กว่าตัวนี้ขึ้นมา มันทำให้อย่างที่ผมบอกเห็นภาพไหม กระเดื่องอะตรง roller จะกระเถิบขึ้นนะครับ เพราะเอวตัวนี้มันใหญ่ มันจะทำให้ตัวเนี้ยกระเถิบขึ้นมา และหลังวาล์วเนี่ยมันจะพอดีเลยนะครับ เนี่ยน็อตเหลือพอดีเลย เห็นไหม อันนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะ ถ่ายตอนคืน เนี่ยครับ ประมาณนี้ ก็น่าจะเข้าใจนะ ว่ามันเป็นยังไง แคมตัวนี้นะครับ อย่างนี่เป็นตัวอย่างให้ดู แคมตัวนี้เนี่ย ใครเคยเห็นบ้างวาล์วแบบนี้ แล้วก็นี่คือวาล์วเดิม หลังวาล์วเดิมมันจะไม่สามารถทำให้ยาวได้นะครับ มันจะมาแบบนี้โรงงานเลย เล็บวาล์วก็จะมี แต่ถ้าเป็นวาล์วแต่งแบบนี้เป็นวาล์วเบอร์ครับ อย่างที่เรียกกันก็ 28 24 29 25 นะครับ 30 26 อะไรประมาณเนี้ย ก็อย่างที่ผมใช้ก็ ถ้าสมมติว่าจะแคมตัวนี้ ถ้ามาให้ผมใช้นะ ผมจะใช้อยู่ประมาณสัก 33 เพราะว่าอย่างเงี้ยเราสามารถตัดหลังวาล์วได้นะครับ หาระยะหลังวาล์วเราจะใช้ 32 32 33 อะไรประมาณนี้ เราจะเลือกใช้ได้นะครับ อย่างผมแคมที่ผมใช้ผมก็จะรู้ว่าใช้อยู่ประมาณไหน อย่างตัวเนี้ยที่ใช้อะกับอันนี้เป็นลูกเดิมตรงสเปคนะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ จับใส่ได้เลยไม่ต้องหลบวาล์ว ก็คือจับใส่ได้ปกติเลย อันนี้ก็คือตัวแคมที่ร้านนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็การเซตฝาก็สำคัญนะครับ ก็อยากจะให้เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวจะทำคลิปบอกให้อีกรอบหนึ่งถ้าไม่เข้าใจ ก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ